ใครที่อยากจะขอรับทุนจากโครงการ TED Youth Startup โปรแกรม University Seed Grant Program หรือ พี โอ ซี มาดูกันก่อนว่า TED Fund พิจารณาจากอะไรบ้าง ก่อนอื่นต้องขอเล่าก่อนว่าโปรแกรม พี โอ ซี คือทุนอุดหนุนสมทบบางส่วน เพื่อนำไปพัฒนาต้นแบบ prototype เพื่อทดสอบแนวคิดทั้งทางด้านเทคโนโลยีและธุรกิจ โดยต้องผ่านการพิจารณาจาก TED Fund ทั้ง สี่ ข้อ ได้แก่ ข้อแรก ทีมของคุณมีความเชี่ยวชาญแค่ไหน มีผลงานอะไรที่เคยทำมาก่อนบ้าง TED Fund ให้คะแนนตรงนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อ สอง มีตลาดรองรับจริงไหม ลูกค้าเป็นใคร และจะชนะคู่แข่งอย่างไร ตรงนี้ให้คะแนน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อ สาม เทคโนโลยีที่คุณใช้ใหม่แค่ไหน นวัตกรรมของคุณช่วยแก้ปัญหาอะไร ตรงนี้ให้คะแนนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และข้อ สี่ คุณมีแผนธุรกิจที่แข็งแรงแค่ไหน จะทำให้ธุรกิจเติบโตได้ยังไง TED Fund ให้คะแนนตรงนี้มากที่สุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ใครที่มั่นใจว่ามีคุณสมบัติครบทั้ง สี่ เกณฑ์สำคัญสำหรับโครงการ TED Youth Startup โปรแกรม พี โอ ซี สามารถติดตามรายละเอียดการเปิดรับสมัครเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ TED Fund กันได้เลยนะครับ